ตอนนี้เริ่ม test งานแล้วนะครับ กับ ทีม ช่างอำนาจโซลาร์เซลล์บ่อ6นิ้วครับหย่อนลงไปกี่ท่อช่าง
หย่อนไป6ท่อน
หย่อนลงไป6ท่อนนะครับท่อออก2นิ้วนะครับตามที่เห็นปั๊ม750วัตต์ของโจได ACDC นะครับใช้แผงโมโน นะครับโมโน2ตัวนั้นก็ของเป็นไลเซนนะครับไลเซนแผงละ400วัตต์ส่วนตัวนี้เป็นของมูลเลอร์นะครับเนื่องจากว่าของมูลเลอร์หมดนะครับตามที่เห็น นะครับ4ท่อน แมนบ่
6ท่อน
6ท่อน6 4 24 24เมตรนะครับหย่อนลึกลงไป24เมตรนะครับในขณะนี้เวลาประมาณ10นาฬิกา แล้วแสงแดดตามที่เห็นครับเนี่ยครับเป็นแบบนี้ เป็นเมฆปุยนุ่นครับที่ต้องบอกว่าแสงแดดยังไม่ได้ลงมาแบบ 100% นี่ครับดวงอาทิตย์ตามที่เห็นเลยเป็นแบบนี้ น้ำก็ยังคงไหลอยู่นะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้ น้ำไหลครับท่อออก2นิ้วตามที่เห็น ตอนนี้ช่างกำลังจะประเมินหน้างานอยู่นะครับว่า จะเป็นอย่างไรเพราะว่า หลังจากที่ ให้มันไหลนะครับจะต้องดูก่อนว่าน้ำจะพอหรือเปล่าถ้าน้ำพอก็จะไม่ต้องหย่อนลึกแต่ถ้าน้ำไม่พอก็จะต้องหย่อนลงไปอีก จะต้อง เทสหน้างานกี่นาทีช่างเอ็ม
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเลยทำไมต้องรอนานขนาดนั้นครับ
ก็ลองดูน้ำว่ามันจะทันไม่ทัน
อ๋อถ้ามันแห้งมันก็จะหยุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้ามันหยุดเราจะต้องหย่อนลึกลงไปอีก
หย่อนเพิ่มไปอีกให้มันทัน
เหมือนกับแบบนี้คือมันเริ่มหรือเปล่าเริ่มจะหมดหรือเปล่า
ครับ ครับนี่เริ่มจะไม่ทันแล้ว
ต้องรอดูเนาะ เริ่มไม่ทัน เป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยนั่นคือน้ำไม่ทันแล้วครับจะต้องมีการหย่อนลงไปอีก เห็นไหมครับคือถ้าน้ำไม่ทันมันจะเริ่มไหลน้อยครับเนี่ยเริ่มหมด ปั๊มรุ่นนี้คือถ้าในกรณีที่ น้ำมันหมดนะครับปั๊มก็จะหยุดการทำงานอันนี้คือน้ำไม่น่าจะทันละน่าจะได้หย่อนลึกลงไปอีก เป็นแบบนี้ครับอันนี้ไม่น่าจะทัน นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด4แผงครับ ปั๊ม750วัตต์ของโจไดนะครับประมาณนี้พาทุกคนได้มาดูกันเป็นแบบไฮบริดครับ AC/DC คงจะต้องได้หย่อนลึกลงไปอีกแน่นอนโอเคครับเดี๋ยวเราดูกันต่อไป